เหมือนเป็นการรวมตัวเพื่อนที่มาโคจรมาพบกันเนาะมาม่ากับโปรเจกต์นี้ค่ะอิงนนท์ยังไงคะ
ครับ
ค่ะก็เป็น
มาม่าครู
ครูค่ะใช่
มีพี่ๆเสือร้องไห้ มีนนท์มีพี่อิง
มี อิงใช่ค่ะ
ซึ่งจริง ๆ ทุกคนก็จะคุ้นชินกับพี่อิง มาตลอดหลายปีเนาะมาม่าโอเค
มาม่าโอเคใช่ค่ะ
สควิตอิงเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นหนึ่งในโชว์พิเศษ อันนั้นเป็นหนึ่งในโชว์พิเศษฮะ
คุณ spider sense มากเลยเมื่อกี้
ใช่
ใช่
เอออ่ะเราเป็นน้องใหม่นนท์ยังไงคะมากับมาม่า
อ๋อตัวผมเหรอครับจริงๆจริงๆผมว่าคือทุกคนคุ้นชินกับพี่อิง แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะอย่างผมกับพี่ๆเสือร้องไห้เนี่ยเราได้เจอกับทางมาม่าโดยเฉพาะพี่โจ เราได้คลุกคลีกันมา แล้วก็จริงๆ เราจะเห็นว่ามาม่าไม่ได้เป็นแค่อาหารอะมาม่า represent ในแง่ของคอนเสิร์ตด้วย ซึ่งไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตแต่ present มายาวนานแล้ว
ใช่ของอิงด้วย
เออเขาไม่ได้อยู่แค่รสชาติเขาอยู่ในเสียงดนตรีเหล่านั้นมานานเพราะฉะนั้นพวกเราอะคุ้นชินอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่พอได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งครั้งนี้แล้วบังเอิญว่าพอรวมๆคนกันแล้วนับจำนวนคนอ่ะมันเป็น crew ได้มันเป็นทีมได้อะก็เลยรู้สึกว่าเอออยาก represent ในมุมนี้ด้วยเพราะว่าทุกคนเวลากินมาม่าเราก็อยู่ในช่วงเวลาที่มันสำคัญสำคัญในชีวิต
ใช่
ทำอะไรสักอย่างหรืออยู่กับครอบครัว หรือบางทีเราแค่อยู่คนเดียวแต่คิดถึงบ้านคิดถึงใครสักคนอะเออมาม่ามันคือสิ่งเหล่านั้น
หรือเวลาแบบเหนื่อยๆจากงานเนาะการกินมาม่าสักถ้วยมันเป็นอะไรที่แบบว่า
ใช่
มันจบวันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันอยู่กับพวกเราอยู่แล้วแบบศิลปินนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบกินมาม่ากันหลังเวทีอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นในโปรเจกต์นี้ก็เลยจะเป็นอีกหนึ่งปีที่ผมว่าหลังจากนี้น่าจะสนุกมาก ๆ กับทั้งมาม่าเองแล้วก็ MAMACREW พวกเราก็พร้อมมาก
แก๊งพี่
พี่เสือ
อ่ะยังไงคะ
จริงๆต้องบอกว่า
เดินเดินหน้า
พี่ค่ะมา
โอเค
ชอบที่พี่เดินเข้าเพื่อเดินออก แล้วอยู่ตั้งนานนะแต่ว่าเดินออก
คือต้องบอกว่าเสือร้องไห้เนี่ยมาแจมได้เพราะว่าพี่โค้ดนะครับ ขายงานผ่านทางมาม่าบอกว่าเฮ้ยปกติเขาต้องมาติดต่อใช่ไหมฮะ แบบเฮ้ยคุณมาเป็นพรีเซนเตอร์สิ พี่โค้ดไปเคาะประตูบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาพวกเราเป็นพรีเซนเตอร์ เป็นแบบใหม่ครับ เป็นแบบเขาเรียกว่าแบบ
เชิงรุก
เชิงรุกแบบ aggressive แบบกดภายในตอนนี้เท่านั้นนะ คุณถึงจะได้เราเป็นพรีเซนเตอร์ ไม่งั้นเราก็ไม่มีงานเหมือนกันเหมือนเดิม
ครับผมตั้งแต่มีลูกหนึ่งก็อย่างนี้แหละฮะ เดี๋ยวคุณลองมีลูกดูเนาะคุณโสดนี่คุณโสดนี่ คุณลองมีลูกคุณจะเข้าใจ
ยังไม่เคยลองเลยออกทางไหนฮะลูกออกไหนก็ผมลอง
ให้คนอื่นเขาออกให้ดีกว่า
ซึ่งเหมือนทางฝั่งเราอ่ะก็จะมาทางเป็น content creator แล้วก็คิดงานหลาย ๆ อย่าง อย่างพี่เอสก็จะเข้ามาทำเรื่องของโฆษณาให้ด้วยนะครับ ส่วนผมมาในเรื่องของ music พี่โค้ดก็มาในเรื่องของ
เราก็มีทั้งเสือร้องไห้แต่มีทั้งครีเอทีฟงานกู๊ดเดย์ก็มานะมาหมดเลย
ครับ
แล้วที่สำคัญก็คือว่าผมว่าไม่ใช่แค่รุ่นใหม่ๆ อย่างนนท์อย่างอิง ผมว่ามาม่าอยู่กับสังคมไทยมานานละ เพราะฉะนั้นการที่มีเราก็เป็นเหมือนโซ่อีก gen หนึ่งที่มาคล้องกัน แล้วก็จะมีน้องๆ มีคอนเทนต์อีกมากมายที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้งปีนี้เลย
พี่แนทล่ะครับ วันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ตรงนี้เดี๋ยวผมรอรับเช็คแล้วฮะต้องไปทำต่อ
ขอโทษขอโทษพี่ๆทุกคนนะครับขอโทษจริงๆเดี๋ยวก็ชินนะครับพี่ๆครับ
นะครับ ก็คงจะได้เห็นการร่วมงานครับ แล้วก็เป็นคอนเทนต์แล้วก็อะไรที่สนุกกันอีกเป็นปีเลยครับ ก็รอติดตามดูนะครับ คงมีอะไรแบบกล้าทำกันเยอะๆมาก
ค่ะ
ครับ
ๆ เชิญครับ
แล้วอย่างในพี่เอนะครับใน part ของโฆษณาเราจะมีความครีเอทีฟขนาดไหนบ้าง
นี่
คือ
นี่เลยตรงจุดเลย
พูดถึงโฆษณาที่ทำกับนนท์หน่อยได้ไหมเออตรงนั้นน่ะ
คือ
นนท์ไม่เล็กนะครับ
เออ
อันเนี้ยคำเนี้ยคือถ้าเป็นแบรนด์ทั่วไปที่เป็นแบรนด์ใหญ่ระดับมาม่า
เขาไม่ท
เขาจะไม่กล้าเล่นกันเยอะขนาดนี้
ำ
แต่ทั้งทีม marketing ทั้งผู้บริหารคือเขากล้าเล่นหมดเลย ซึ่ง
ไม่ห้าม
เออซึ่งเหล่านั้นอ่ะมัน
ที่อื่นไม่ทำที่นี่ไม่ห้าม
นี่ freedom
เออ
เราอะต้องห้าม
เออ
เราต้องห้ามพี่ครับ
เขา
เราต้องห้ามเขา
อันเนี้ย ผมว่าสุ่มเสี่ยงไปนิดนึง คือผมว่ามันดีเพราะว่าเราในฐานะผู้เสพสื่อทั้งหลายนะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าปัจจุบันเนี้ยสื่อออนไลน์มันต้องใส่ผงชูกันนิดนึง
เอา
เพื่อให้รสชาติของคอนเทนต์น่ะมันถูกปากคนดู
ใช่
แล้วมาม่าเขาก็กล้าที่จะไปถึงจุดที่เหมือนแบบ คือมันก็ไม่ทะลุไปนู่นหรอก
อืม
มันอยู่ตรงที่พอดีที่เรารู้สึกว่าซดเข้าไปแล้วคอนเทนต์นี้
พอดีกลมกล่อม
พอดี อ่า
แต่ชอบก็คือการคิดนอกกรอบแล้วก็กล้าที่จะเล่น
อืม
แล้วเล่นมันได้อย่างถึงจริงๆเออผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่สนุกมากในการถ่ายทำกับพี่เอสเอยหรือว่ากับทางมาม่าอะไรเงี้ยสนุกกันมากๆใช่ขอไปครับเพิ่งเข้าวงการนะ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
ฉันก็เลย
เยอะมาก
ตื่นเต้นบ้าง
กดดันไปหมดแล้ว
อ่ะอิงนนท์ฝากหน่อยเดี๋ยวจะได้เห็นอะไรยังไงหลังจากนี้ เออได้เลย
โปรเจกต์วิ่ง
ค่ะ ก็โปรเจกต์ของ
นี่เป็นไง
เพิ่งเข้าวงการเหมือนกัน
Sound of Flavor ไปจัดไป
ก็มีโปรเจกต์ของอิงค่ะ ที่เพิ่งปล่อยไปกับทางมาม่านะคะ แล้วก็ทางพี่โตเป็นแอนไอนะคะ ก็คือโปรเจกต์ Sound of Flavor ค่ะ ก็เป็นโปรเจกต์ที่จริงๆ แล้วเวลาเราฟังเพลงเนี่ย เราจะมักจะนึกถึงแบบว่าความทรงจำเก่าๆ เวลาเราฟังเพลงเหล่านั้น ในความทรงจำแบบครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็เหมือนเวลาเราอากินมาม่าอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเหมือนแบบว่าเราได้ย้อนกลับไปในวันที่มันจะมีความทรงจำอยู่มากมายเลยกับการกินมาม่าไม่ว่าจะกินกับครอบครัว กินกับเพื่อน กินกับแบบความทรงจำที่เราทั้งมีความสุขทั้งเราแบบวันนี้เราท้อเหลือเกินอะไรเงี้ยคือเพลงเหล่านี้ค่ะ มันก็เหมือนเป็นตัวแทนของความรู้สึกเหล่านั้นเหมือนกัน ก็เลยหยิบนำเพลงที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนคิดถึงมาทำในเวอร์ชัน Piano and I ค่ะสำหรับเพลงของอิงก็คือเพลงชื่อว่านิดนึงพอค่ะ เป็นของพี่แจ้ค่ะ ก็เป็นเวอร์ชั่นที่ตอนนี้ปล่อยไปแล้วค่ะ แล้วเหลือแล้วจะมีอีก 3 เพลง ซึ่งจะปล่อยตามๆกันมาในโปรเจกต์นี้ค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ แอบแย้มว่าเหมือนจะมีเป็นแบบไวนิลแจกด้วยค่ะ ก็ไม่มีขายนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบ Piano and I แล้วก็เป็นแฟนๆมาม่าก็รอติดตามได้เลยค่ะ
อืมผมรอเลยนะอิง
รอขอ
เพราะว่ามันแจกไง
ครับผม
ถ้าซื้อผมอาจจะแบบคิดก่อนผมเหลือเท่าไหร่
นี่ไงไปติดตามกิจกรรมกัน
ใช่
เขาทำเอามันอ่ะปีนี้ผมรู้สึกว่ามาม่าปีนี้ทำเอามัน
ใช่ ใช่
มาม่าผมว่าขาดอย่างเดียวคือขาดคนห้ามตอนนี้ พอๆกับ Love Is Entertainment ฮะ
เห็นจากงานแถลงข่าวเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
คือไม่เคยมีงานแถลงข่าวไหนเลยที่นั่งกันอยู่ยาวขนาดนี้จนแบบว่ามีพักเข้าห้องน้ำ
ผมในฐานะเรียนด้านนี้มานะ ผมบอกเลยว่าการแกะบทสัมภาษณ์ของงานวันนี้เนี่ย จะเป็นมหกรรมที่น่ากลัวมาก เพราะเราแทบไม่รู้จุดเลยว่าในแต่ละจุดคุยอะไรบ้างใช่ไหม แต่ว่าโดยรวมผมว่านั่นคือความเป็นมาม่าแหละครับ มันคือรสชาติรอยยิ้มความสุขแล้วก็เสียง แล้วก็นั่นคือสีสันของเขาที่ชัดที่สุด ซึ่งผมว่าไวบ์ในวันนี้น่าจะเป็นไวบ์ในปีนี้ด้วยที่ทุกคนเพิ่งได้เคยสัมผัสกันในงาน press แบบนี้ครับ
ค่ะ
ปีหน้าก็มีอะไรให้ติดตามเนาะ
ครับผม
ครับผม
เสียงเป็นอะไรครับ
งานมากเลยครับงานวันนี้
จะเสียหาย
งานมาก
นนท์ค่ะขออนุญาตก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าคิวปีนี้เต็มแล้วปีหน้านี่คือยังไงคะแน่นไปถึงไหนละ
ปีหน้าก็พยายามที่จะใช้ชีวิตให้ balance และดู taste ดี อยู่ประมาณนึงครับ แต่ก็ไม่ค่อย balance เท่าไหร่โดยพื้นฐานมนุษย์อะไรเงี้ย แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ คือผมรู้สึกว่าในการที่เราทำงานต่อในสายงานวงการนี้เนาะแล้วก็มีให้เหนื่อยนับว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าช่วงโควิดนี่เป็นช่วงที่เรานอนจนฟูกเบื่อเรานึกภาพไหม แล้วผมก็สังเกตได้ว่าดนตรีพอมันขาดไปมันทำงานกับผู้คนอีกแบบนึงเลยครับ เราเล่น festival หรือคอนเสิร์ตหลังจากช่วงนั้นไปที่ festival มันจัดไม่ได้เนาะแล้วผมก็รู้สึกว่างานผมมันมีคุณค่ามากขึ้นไปอีก จากที่เราเคยคิดว่ามันสำคัญต่อผู้คนกลุ่มหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่เลยมันสำคัญต่อทุกคน มันสำคัญต่อพวกเราทั้งหมดอย่างพวกเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกเราก็อยู่ในวงการบันเทิง เสียงมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญอะแล้วก็ทำให้ในปีนั้นผมสนุกมาก แต่ว่าเรื่องคิวก็เป็นเรื่องที่หลายหลายฝ่ายหัวหมุนกันพอสมควรในฝั่งของผมครับ แต่ว่าก็พยายามที่จะจัดสรรให้มันดีแหละครับ โดยที่ตัวผมก็ไม่เขาเรียกอะไรไม่เหนื่อยเกินไป เพราะว่าเราเคยทำงานหนักมาก ๆมาแล้วอะแล้วมันก็รู้สึกว่ามันจะคัดงานให้ดีขึ้นอะมันยาก ก็เลยพยายามที่จะเลี้ยงมันมากขึ้น แต่อย่างปีหน้าที่เคาะแน่ ๆ เลยก็คือแน่นอนมีโปรเจกต์ของทางมาม่าแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตของอัลบั้มแหละครับ ที่อยากจะเปิดอัลบั้มที่ 2 ซึ่งจริงๆอัลบั้มอะปล่อยไปแล้ว แต่ถ้าเทียบกับคนอื่นน่าจะยาวนานมากกว่าจะเปิดอัลบั้มแต่ว่าเพราะว่าคิวได้ช่วงนั้นครับก็น่าจะเป็นช่วงไม่รู้เกือบเกือบกลางปีอะไรอย่างเงี้ยครับแถวๆนั้น ก็หวังว่าทุกคนจะเจอกัน
แล้วอย่างงานเราเยอะๆเนี่ยเรามีเป็นพวกปัญหาสุขภาพไหม
ปัญหาสุขภาพเหรอ จริง ๆ ผมจะบอกว่าตั้งแต่ผมเล่นคอนเสิร์ตมาล่าสุด EP 03อะที่เล่น 4 รอบอะมีปัญหาร่างกายน้อยที่สุดเลยครับ เพราะว่ามีการวางแผนที่ดีมากขึ้น ดีมากขึ้นมากอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้กัน เราไม่ได้เรียนรู้แค่ว่าโชว์ยังไงให้มันดี แต่โชว์ยังไงให้คนทำงานทุกคนไม่ใช่แค่ผมอะ Sustain กับสาขาอาชีพนี้ที่เราทำมันเป็นอาชีพด้วยความตั้งใจจริงๆ เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าคนในวงการบันเทิงหลาย ๆ คนเราทำงานล่วงเวลากันจนเป็นเรื่องปกติหรืออะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ quality of life ของเขาอ่ะ ผมว่าสิ่งนั้นต่างหากที่จะเป็นระยะยาวให้กับคนทำงาน เรามีคนเก่งแล้ว เราก็อยากมีคนเก่งอยู่ไปนานๆ ใช่ไหม
แฟนๆหายห่วงได้ยังไงก็ไม่เข้าโรงพยาบาลแน่นอน
ไม่เข้าโรงพยาบาลครับจะเอานั้นที่เข้าคือมันเป็นหนึ่งใน process ของการฟื้นฟู แต่นั่นไม่ใช่การรักษาเลย ใช่ใช่นั่นเป็น plan ที่เราทำเอาไว้อยู่แล้ว แต่หลายๆคนก็ดูเป็นห่วง ซึ่งผมก็พยายามไม่ให้เป็นห่วงมาก โดยการแบบไม่ได้ลบหน้าตัวเองนะ ให้คิ้วเต็มหน้าเต็มเพราะว่าได้ดูไม่ป่วยมาก
เดี๋ยวคนไปเขียนข่าวว่าป่วยหนักอะไร
ไม่ป่วยหนักคิ้วเต็มหน้าเต็มขนาดนั้นโอ้ยอีกนิดนึงผมจะรอกล้อง on ละครแล้วเนี่ย แต่นั่นแหละผมว่าคือปีนี้ผม balance ดีขึ้นมากครับ แต่แน่นอนในแง่ของคิวก็ต้องขอบคุณแหละครับ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยเนาะอย่างวันนี้ก็เป็นมาม่าแล้วก็รวมไปถึงทุกโปรเจกต์ทุก festival ผมเล่นเยอะมากเลยครับ แล้วก็ตัวผมยังรู้สึกสนุกกับสิ่งทำงาน แล้วก็ท้ายสุดผมว่าขอบคุณในฐานะแบบตัวแทนแล้วกันผมว่าขอบคุณผู้ฟังทุกคน ขอบคุณผู้ชมผู้ดูทุกท่านที่อุดหนุนคอนเทนต์พวกเรา แล้วก็ทำให้เราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ดียิ่งขึ้นต่อไปเรื่อยๆ เพราะเราทำมันด้วยความตั้งใจจริง ๆ ครับขอบคุณครับ
คุณอิงครับคุณ
ดูเหรอโอเคค่ะ
เอาหน่อย
ดีชอบ
ค่ะ
งานหนักไม่เบาเหมือนกัน
present มาก
ก็หนักหนักค่ะหนักจริงๆ ปีนี้ก็เป็นปีที่หนักสำหรับหนูเหมือนแบบว่ามีทั้งอาคอนใหญ่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังแบบมีอัลบั้มแล้วก็จริงๆ เดือนธันวานี่ก็เป็นเดือนที่หนักสำหรับศิลปิน เพราะว่า festival ก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นปีที่ทำงานหนักมากค่ะ แต่ก็สนุกทุกอันเลย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นปีที่ได้ท้าทายตัวเองเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าปีนี้เติบโตขึ้นค่ะ
พูดถึงโปรเจกต์ที่คอนเสิร์ตกับแบมแบม
อ่าค่ะ
เป็นไงบ้าง moment นั้นเล่าให้ฟัง
ค่ะ ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ได้ทำในปีนี้แล้วก็รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ตื่นเต้นมาก เพราะว่าก็ไม่เคยทำงานกับศิลปินที่เติบโตอยู่ในต่างประเทศขนาดแบมแบมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบมแบมเป็นคนที่อิงรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นกันเอง แต่ว่าพอเราได้เจอตัวจริงอ่ะเขาแบบเป็นกันเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบน่ารักมากตั้งแต่วันแรก
แบมแบมเขาชวนผมด้วยผมยังไม่มีคิวไปแบมแบมเลยคุณผู้ชม
ไปดูใช่ไหมไปเปิดอัลบั้ม
คิวล็อกฮอตมากนะ
สุดยอดเลยอ่ะ
คิวไม่ได้ฮอตนะฮะแต่ตรงนัดแม่ไปหาหมอ
เล่นเกมบ้าง
แม่มีคนเดียว
กตัญญูเชิญยิ้มดีไหม
เชิญครับเชิญครับเชิญครับต่อเลย
ค่ะคือน้องน่ารักมาก แล้วก็แบบได้ร่วมกับงานกับคุณเจฟเหมือนเดิม แล้วก็ทำไทยค่ะ ใช่ ก็สนุกสนุกค่ะ เป็นส่วนมากเราจะกลายเป็นผู้หญิงคนเดียวในแก๊งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นแก๊งที่น่ารักค่ะ ทุกคนน่ารักกับเรา happy ค่ะ
แล้วอย่างคอนเสิร์ตเนี่ยทีมงานเขาเป็นเกาหลีหรือว่าเป็นคนไทยหรือยังไงบ้างครับ
ก็จะมีทั้งทีมเกาหลีด้วยค่ะ แล้วก็จะมีทีมไทยด้วยใช่ค่ะ ก็จะเป็นทำงานร่วมกันค่ะ
มันความยากง่ายมันขนาดไหนพี่กับการทำงานที่ต้องทำงานกับทั้งทีมเกาหลีและทั้งทีมไทยอ่ะ
อีกว่ามันก็คล้ายๆกันในเรื่องของแบบ process การทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ลำดับงานอะไรเงี้ยค่ะการสื่อสารอะไรเงี้ยค่ะมันก็อาจจะแบบมีมากกว่าการที่แบบเราคุยกับคนนี้อะไรเงี้ยมันอาจจะแบบมีการแบบสื่อสารกันทั้งภาษาไทยภาษาเกาหลีอะไรก็จะต้องมีล่ามตรงกลางอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ดีค่ะเป็นอะไรที่ก็แปลกใหม่ดีแล้วก็จริงๆแต่ตัวแบมแบมอ่ะเขาก็คือแบบ พูดทั้งสองภาษาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ตลกมากแบมแบมแบบว่ามันจะมีแบบตอนหนึ่งที่
อืม
คือเจฟเขามาจากอีกที่หนึ่งใช่ไหมคะแล้วเหมือนแบบเขาก็บอกให้แบบอิงอะพูดถ่วงเวลาไปก่อนบนเวทีอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยบนเวทีเขาจะมีเหมือนจอที่จะขึ้นบอกอยู่แล้วว่าอะไรแบบเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแบบเพื่อแบบอาจจะให้คิวอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยคือตัวเราอะอ่านไม่ออก <laughs> แล้วแบบตอนแรกก็แบบยืนคุยไม่รู้จะคุยอะไรแล้วพอแบมแบมพูดว่าโอ้โอ้โอ้อย่างเงี้ยแล้วคือดีใจอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบแบมพี่อ่านเกาหลีไม่ออก
เหมือนแบมรู้ว่าต้องพูดอะไร
แปล ใช่แบมอะคือเหมือนดีใจไปแล้วเราก็แบบเหมือนดีใจกับเรามากเราก็แบบเออดีใจนะแต่คืออะไรหรออะไรเงี้ยค่ะแบมก็เลยบอกว่าอ๋อเขามาแล้วเขามาแล้วอะไรเงี้ยเออมันก็เหมือนแบบเข้าคิวต่อไปได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะมีเรื่องภาษาแหละแต่ก็ทุกคนน่ารักมากค่ะแบบหลังเวทีคือแบบว่าเป็นมืออาชีพมาก
อ่า อืม อืมก็ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เอออ่ะฝั่งพี่ๆมี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าพี่เสือพี่เสือ
งานยังไงคะปีนี้ยัง
พี่โค้ด
อ่ะ
อ่ะพี่โค้ดเอาหน่อย
ครับอะไรครับยังไงครับ
ขายงาน
เป็นการ
ขายงานขายงาน
รายงาน
ขายงานหน่อย
ครับผมครับ
โปรเจกต์ปี
ขายงานดิ
เออ
หน้าที่เราจะเจอกับเสือร้องไห้
เออ
อุ๊ยเยอะมากเลยครับจริงๆแล้วเราก็ทำมาประมาณสัก12ปีแล้วใช่ไหมฮะพอมาถึงปีที่12
ค่ะ
13เนี่ยเราก็เริ่มขยับขยายไปทำหลายๆอย่างมากขึ้นนอกจากโปรเจกต์รวมเรามีโปรเจกต์เดี่ยวแล้วปีหน้าเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ อาหารมากขึ้น จะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับอาหารมากขึ้นจะมีโปรเจกต์บางอย่างที่เราโตแล้วเราก็อยากทำอะไรที่มันท้าทายตัวเองทั้ง4คนมากขึ้นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับฝากทุกโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับร้านอาหารเราเกิดขึ้นละ
อืมฮึ
เราจะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับอาหารอีกเยอะมากเลยครับฝากด้วยครับ
เหรอครับแล้วความท้าทายในปีที่แล้วกับปีนี้ครับพี่โค้ด
เออ
ฮะ
เรื่องของแบบงาน
สื่อด้วยเหรอ
สื่อนักข่าวท่านหนึ่ง
ต่างๆสื่อที่คุณกำลังทำอยู่มันมีความท้าทายอะไรกันอยู่ครับพี่โค้ด
ดิสไกด์
เออ
น้องมาจากไหนครับเนี่ยน้องคนนี้มาจากไหนครับ
แล้ว อะไรนะฮะ
ถามมาจากไหนครับ
มาจากทีวี
เออ
เดี๋ยวผมพูดชื่อดีๆพี่ๆอยู่
คนเล่นพระครับมาจากหนังสือคนเล่นพระ
อ๋อคนเล่นพระโอ
ที่หน้า
ครับผม
เคครับ
ปกเป็นแบบ
ผมมาจากหนังสือนโมฮะ
เนี่ย
โอเคได้ครับ
ครับผมมาจากนโม
ก็จะบอกว่ามันจะสนุกขึ้นเพราะว่าเราเองก็จะออกจากจุดที่เราเรียกว่า comfort zone ของเราอีกอันหนึ่งเหมือนกันไปทำธุรกิจใหม่ๆนะครับที่จะเกี่ยวกับสิ่งที่เราสะสมประสบการณ์มาเป็น10กว่าปี
อืม เออ
อันนี้เพื่อนร่วมงานทราบหรือยังครับ
ทราบแล้วครับทราบแล้วครับ
อยู่ข้างหลังเนี่ย
เพื่อนร่วมงานทราบแล้วครับแต่ว่าอดใจรอยังพูดไม่ได้
อ่า
โอ
แต่ถ้ามีอะไรก็กราบเรียนเชิญล่วงหน้านะครับกราบเรียนเชิญพี่ๆทุกคนนะครับ
้
แต่เป็นโปรเจกต์ที่มันจะท้าทายขึ้น
ตื่นเต้นเลยครับผมตื่นเต้นเลยครับ
เออเออ
ผมใช้คำว่าตื่นเต้นเลยครับ
อืม
ก็อย่าทำให้ขาดทุนก็พอพี่โค้ด
เออ
ครับ
อันนี้บอกหรือสั่งครับโทษที ครับผม
พี่โอ๊ตพูดถึงร้านอาหารเป็นร้านอาหารประมาณไหนที่แบบว่าเปิดร้านอาหาร
อ๋อเราเปิดร้านเราลอง test กันครับเปิดร้านอิซากายะเล็กๆร้านอาหารญี่ปุ่น
อ่า อ่ะ
แล้วเราก็เพิ่งค้นพบอะไรหลายๆอย่างเพราะ คนชิมกับคนทำร้านอาหารจริงๆมันไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
อืม
พอเราได้มาทำเราก็ได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆเยอะครับ
อืมอืม
แล้วก็
ตกเพลง
โอเค เพราะนั้นก็เลยเราก็ตื่นเต้นกับการทำร้านอาหารอยู่ครับ เหมือนเรากำลังลองอะไรใหม่ ๆ เพื่อให้เรามีอะไรที่มันสมกับวัยของเราในอนาคตมากขึ้น
วันนี้เห็นลูกมาด้วยน่ารักมากๆ มีจะคิวมีคนที่สองอะไรอย่างงี้ไหมครับ
เออใช่ใช่
อยากให้ดูแบบ
นี่มันดี
เป็นนักข่าว
ที่รับส่งกันนะ
ตั้งแต่ไปดูค่าเทอมโรงเรียนอินเตอร์มารู้สึกว่าเออมีคนหนึงก็ดีเนาะ แต่ก็อยากมีครับ แล้วคุณนะครับอยากมีไหมครับ
อันเนี้ยผมถามต่ออีกนิดนึง แล้วคนที่มีประสบการณ์มีลูกมาสองคนอย่างเงี้ยครับ มีอะไรที่แบบอยากจะฝากถึงเพื่อนๆหรือว่าน้องๆบ้างไหมครับ
สภาพเศรษฐกิจแบบนี้ พยายามอย่าทำอะไรเสี่ยงๆครับผมการมีลูกสองคน
หนักหน่วง
มันมาคู่กับการอดนอน มันมาคู่กับหลาย ๆ อย่าง
อดนอน
แต่ถ้าใครชอบทุกกรกิริยาลองดูลองดูก่อนได้
เออ
ครับ
อ่ะโอเคนะคะ
โอเคโอเคไหมครับโอเค
ครับผม ขอบคุณครับพี่ๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ไป insert นิดนึงค่ะ
Welcome to Star Society.